สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะครับวันนี้ Free Fire มีอัปเดตกิจกรรมใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมเลยเอา ID ลองมาล็อกอินนะครับเพราะว่า ID ลองยังมีไม่ครบนะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอะไรยังไม่ครบนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวละครก่อนนะครับล็อกอินมานะครับนี่จะได้รับทั้งหมดนี้เลยนะครับ ควรเห็นกันไหมครับนี่คือของทั้งหมดนะครับที่จะได้รับนะครับซึ่งเราจะได้ตัวละครฟรีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าตัวละครเนี่ยเราไม่มีตัวไหนนะครับ มา นี่เลยนะครับแต่ละตัวนะครับยังไม่มีนะครับตามนี้อโลกอะไรตามนี้เลยนะครับผมจะเลือกตัวที่ผม น่าจะได้ใช้มากที่สุดนะครับมา น่าจะเป็นไฮยาโตะแหละมีหรือเปล่านะครับล็อกอินอันนี้ก่อนแล้วก็ใช้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็รับให้หมดนะครับ7 วันนะครับ ตามนี้ครับผมนี่ครับตัวละครทุกตัวถาวรหมดนะครับ โจเชฟปุ๊บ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 มามีหมดนะครับโอ้โหยกเว้นไฮยาโตะแน่เลยผมว่า นั่นไงว่าละไม่มีไฮยาโตะจริงด้วยทุกคนนะครับไม่เป็นไรงั้นเอา อะไรดีทุกคนลอล่าแล้วกันนะครับ นี่ทุกคนได้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ สุดยอดไหมครับทุกคน เปลี่ยนไปเรียกตัวอื่นได้ด้วยเหรอเรียกได้แต่ลอล่านะครับตามนี้นะครับอันนี้คือกิจกรรมแรกนะครับที่ เข้ามาเลยนะฮะณวันที่22นะครับวันนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ เพิ่ม EXP เพิ่มเปอร์เซ็นต์ตามนี้เลยนะครับ นะฮะทุกคนก็ จวดหน่อยละกันนะครับแล้วก็ข้างในนะครับ3 ปีนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับได้บอร์ดแล้วนะครับโอเคไปเลยนะครับตามนี้นะครับแล้วก็ข้างใน สามารถสุ่มได้แล้วนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมทุกคนน่า เห็นเปล่านี่ไงทุกคนเห็นปะเรียบร้อยสุ่มได้แล้วนะครับหน้า2นะครับ กิจกรรมใหม่นี่สวยสดหมดจดนะครับก็ สามารถไปหาไปอะไรกันได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ตู้ Lucky Royal นะครับตรงนี้นะครับ ลดราคา เป็น400นะครับนี่ ราคา 33% ทั้ง2ตู้เลยนะครับยกเว้นตู้ EVO นะ EVO ไม่ลดนะครับ ฮะ ถามว่าทำไมผมถึงล็อกอิน ID นี้ให้ดูนะครับเพราะว่ามันจะได้เห็นได้ชัดนะครับว่าเราได้อะไรบ้างเนาะล็อกอินมาปุ๊บได้เหรียญได้ตัวละครแน่ๆเลยฟรีตัวหนึ่งนะครับก็ถาวรเนาะนะครับแล้วก็อีเวนต์นะครับตรงนี้เลยนะครับก็เป็นสีนะฮะนี่ เราก็ไม่ครบอันไหนนะครับก็จวดเลยนะครับ อย่างนี้นะครับล็อกอินไปนะครับผมก็แจกเหมือนเดิมนะครับก็ใครที่แบบอยากได้สีอะไรก็ไปคอมเมนต์ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็มีให้ แลกกันเยอะเลยนะครับแล้วก็หลักๆเลยนะครับไปที่ หน้านี้ครับ ตัวละคร99เพชร ทุกคนเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมเราไม่มีตัวไหนซื้อเลยนะครับ ทุกตัวลดราคาหมดนะครับ นี่ตามนี้เลย อาโลก199นะครับทุกคนโคตรถูก อาโลกลด 72% นะครับโอ้โห ไม่ถูกตอนนี้จะถูกตอนไหนครับแนะนำให้ซื้อเลยนะครับ โคตรถูกนะครับถูกจริงๆนะฮะ199อันนี้99โอ้โหตัวละคร ทุกคนไม่อยากจะพูดมากเลยครับ สุดจริงๆสุดจริงๆครับสุดในรุ่นทุกคน สุดในรุ่นเลยแหละนะครับเป็นยังไงครับ โอ้โหนี่คือผมให้เห็นกันจะๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับวันนี้นะ โอ้โห ตามนี้เลยนะฮะ โอ้โห99เพชรนะครับตามนี้เลยนะครับแล้วไม่พอนะครับ เล่นวันนี้นะครับหลังจบแมปนะครับ ได้โทเค็นด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะสลับไปเล่นอีก ID หนึ่งนะครับให้ทุกคนดูเนาะได้โทเค็นสีฟ้านะครับสีฟ้าอันเนี้ย อันนี้เลยนะครับแล้วก็ drop คิตตันนะครับสุ่มสูงสุด30 ครั้งต่อหลังจบแมปนะครับโอ้โห นะครับเดี๋ยวผมจะเข้า ID หลักให้ดูนะครับ
ไปกันเลยครับผม
โอเคเราอยู่ ID หลักแล้วนะครับก็ให้เห็นกันจะๆนะครับเล่นหลังจบแมปเนาะก็รับไปนะครับง่ายๆเลยนะครับก็ได้เศษคิตตันนะครับผมได้มาละผมเล่นไปครั้งหนึ่งนะครับให้ดูนะครับผมให้เห็นกันจะๆนะครับ นี่ เห็นไหมผมเล่นไปตาหนึ่งนะครับได้มา3มั้งตอนแรกผมมี17นะครับเราได้สูงสุด100นะครับทุกคนนะครับ วันนี้นะ เราได้สูงสุด100นะครับวันนี้วันเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมจะเข้ามาสุ่มให้ดูนะครับว่าเราจะได้ไหมนะผมมีเหรียญ500นะครับค่อนข้างเยอะนะครับนี่ หมดเลยนะครับโคตรเยอะผมมีโคตรเยอะนะครับผมอาจจะทำคลิปสุ่มตรงนี้ทีเดียวนะครับ500อันเนาะอันนั้นผมยังไม่ขอสุ่มแล้วกันนะครับ สุ่มให้ดู8อันก่อนแล้วกันนะครับโอเค โอเคครับ โอเคครับตรงโคตรดี โอเค โอเคครับอีกครั้งหนึ่ง สวยเดี๋ยวผมจะสุ่มทำคลิปสุ่มให้ดูเนาะทุกคนนะครับง่ายดีนะครับว่า มันจะโชคดีไหมอะไรอย่างนี้นะครับครั้ง โอเคตามนี้นะครับอันนี้ก็เอาไป แจกเพื่อนนะครับ ง่ายๆนะครับแล้วก็กิจกรรมอีกมากมายนะครับวันนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับแรงนะครับโอ้มีคนดันเต็มแล้วนะครับตอนนี้คือ diamond กันหมดแล้วนะทุกคนดูดิโอ้โห rank Grand กันหมดแล้วนะครับโอ้โหนะครับสุดยอดจริงๆนะครับโคตรไวนะครับ ไวจริงๆนะฮะโอ้นี่ครับ แกนหมดแล้วนะครับ สุดจริงๆนะครับสุดในรุ่นนะครับก็ตามนี้นะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับก็คลิปนี้มาเช้าเลยนะครับผมก็พูดไม่ได้เต็มอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็อย่าลืมล็อกอินรับตัวละครด้วยแล้วกันนะครับผมก็มีหมดแล้วไงนะก็รับไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ตามนี้นะครับ ผมมีหมดแล้วนะครับก็รับไปตามนั้นนะครับผมทุกคนก็ ขอให้คนโชคดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันครับคลิปหน้าบ๊ายบายครับ นะครับรีวิว map ใหม่กันนะครับทุกคน เดี๋ยวดูตามนี้เลยครับ ใครที่แบบว่าเรียนอยู่นะครับก็เปิดทีวีเปิด Facebook นะครับรอดูเลยครับ
มีได้แค่สองตาเองนะ
มันมาได้แค่2ตาเองเนาะ นี่นะครับ map ใหม่ก็จะเป็นดินน้ำมันก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับมันจะเป็นดินน้ำมันประมาณ10วินะครับเดี๋ยวมันจะเป็นแผนที่สวยๆมาให้เราแล้วแหละตอนนี้คือเป็นดินน้ำมันหมดเลยครับ คือตอนนี้มันเป็นดินน้ำมันหมดเลยโอ
Smoke weed every day.
ของพี่อ่ะของพี่เห็นเป็นดินน้ำมันหมดเลยครับ
พี่บัตนี่คือซื้อชุดปฏิบัติ
ว้าวผมดำน้ำได้ทุกคน ผมดำดินได้ครับทุกคน อันนี้คือแบบใหม่และมิติใหม่ของ นี่เลยนะครับนี่คือแผนที่ใหม่ สุดยอดจริงๆผมดำดินได้ทุกคน มันเป็นอะไรที่ perfect มากๆเลย สุดยอดจริงๆ ผมดำดินได้ครับผมทุกคน สุดยอดจริงเลยโอ้โห มันเป็นอะไรที่แน่นอนจริงๆผมจะไม่ยิงคนนะครับผมจะรีวิวให้ทุกคนดูว่าแมปใหม่มันยังไม่สมบูรณ์ ผมนอนพื้นได้ครับทุกคนเห็นไหมครับเห็นอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่า สุดยอดจริง สุดยอดจริงๆเป็นดินน้ำมันเลยนะครับตอนนี้ โอ้โหวิ่งผ่านได้ครับโอ้โหสุดยอดโปรนะครับ เรียกผมไม่ง่ายว่าโปรนะครับ ผมวิ่งผ่านได้ครับทุกคนโปรนะครับ วิ่งผ่านเกาะวิ่งผ่านเมืองได้ครับ สุดยอดจริงโอ้โหนะดูนะ โปรนะครับเรียกผมง่ายๆว่าโปรนะครับโปรอะไรไม่รู้แหละโปรแกรมนะครับผมทุกคน ผมวิ่งทะลุได้นะครับตอนนี้งงกันนะครับผมหาเพื่อนงงครับ
ทำยังไง
พี่ยังงงอยู่ครับชีวิตนี้ อ้าวงงเรียบร้อยมันยิงผมได้ยังไง
โปโดนยิงหัวครับโปโดนยิงหัว
โปรโดนยิง แมปใหม่เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆมาแล้วครับ
ยอด ยอด
สุดยอดจริงนะทุกคน โอ้โห ทำไม่สำเร็จแต่ก็ให้คนเล่นนะครับปะโถเอ้ย
คิดไปได้ยังไง
ดำดินแล้วเมื่อกี้ วิ่งทะลุแมปนะ
<laughs> ไม่ใช่ดำเป็นแบบทะลุบ้านเลยอ่ะ
ทะลุบ้านเลยอะพี่ มันน่าจะยังไม่โหลดอ่ะเมื่อกี้ตอนนี้โหลดละ มันเล่นได้แค่2ตานะครับผม3 ใน 2ป่ะ 3-0 น่าโหข้างหน้าไม่มีบ้านไม่มีอะไรเลยทุกคนผมเห็นทุกคนครับใช้โปรมองทะลุเองครับ น็อกหนึ่งครับผมจังหวะนี้ โปรมองทะลุครับผมจังหวะนี้อย่าคิดอยู่บนบ้านเรียบร้อยน็อกหนึ่งครับไม่มีอะไรเลยแล้วไม่ให้ผมเล่นทำไมแมปใหม่ โอ้โห
ทำไมโปเล่นทำไมวะจีเอ็ม
ไม่มีอะไรเลยจริง
เอ้าแค่นี้เหรอ
โล่งจ้งเลยครับสุดยอดจริง
นี่ เล่น4v4แล้วยังสนุกกว่าเลย
อัพมาเพื่อจริงๆอัพมาเพื่ออะไรเนี่ย เอาขางด้วยออกไม่ได้ด้วยประเด็น
ทำมาเพื่ออะไร
ออกได้ไหมเนี่ยออกได้ไหมพี่ออกไปได้
พี่